สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาอีกครั้งกับการเล่าเรื่องผีนะคะ วันนี้ผีที่พี่ปุ๊กจะเล่าก็คือผีของประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งน้องๆรู้ไหมว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีผีเยอะมากนะคะ แล้วภูตผีนะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกภูตผีพวกนี้ว่าโยไคค่ะ ก็จะมีภูตผีต่างๆ อย่างเช่นที่พี่ปุ๊กเคยเล่าไปแล้วก็จะมีผีคอยาว ผีสาวสองปาก ผีปีศาจกัปปะเป็นต้นนะคะ แล้วก็มีโยไคบางชนิดนะคะ ก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับคนนะคะ อย่างเช่น มันจะคล้ายๆกับปะใช่ปะ กับปะก็ไม่ค่อยทำร้ายคนมากนัก เอ้ยแต่ก็ทำลายนะกับปะนะ <laughs> เออ แต่ว่ามีผีบางประเภทนะคะ เขาก็ไม่มีพิษมีภัยกับคนเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่พี่ปุ๊กจะเล่าให้ฟังวันนี้ค่ะ ผีที่จะเล่าให้ฟังชื่อว่าคาสะโอบากินะคะ หรือเรียกในภาษาไทยว่าผีร่มญี่ปุ่นนั่นเอง เอาล่ะ เรื่องผีร่มญี่ปุ่นจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่น เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อว่ามิโกะ เวลาปิดเทอม มิโกะก็จะมาอยู่กับย่าที่ชานเมือง ย่ารักมิโกะและเป็นห่วงมิโกะมาก มิโกะเอ้ย ถ้าเกิดไปเที่ยวที่ไหนน่ะ อย่ากลับบ้านดึกนะรู้ไหม ได้ค่ะคุณย่า รีบกลับมาทานข้าว ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกนะหลาน ได้ค่ะคุณย่า ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกในทุกๆเย็น มิโกะก็จะรีบกลับบ้าน แต่มีอยู่วันหนึ่ง มิโกะลืมสนิทเลยว่าต้องรีบกลับบ้าน วันนี้อยากไปเดินเล่นที่วัดจัง ที่นั่นมีหลายชั้น อยากขึ้นไปดูวิวข้างบน อุ๊ยตาย มีขนมขายตรงนี้ด้วย ทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าขนมดังโงะ อร่อยมากเลยนะทุกคน เคยกินหรือยัง เดี๋ยวระหว่างที่กินดังโงะนะ มิโกะจะพาทุกคนไปเที่ยว นี่ ตรงนี้คือศาลเจ้า ที่นี่สร้างมาหลายร้อยปีแล้ว แต่คนที่นี่ดูแลอย่างดี มันก็เลยดูใหม่ เอาล่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะ และนี่ก็คือวัดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ เดี๋ยวมิโกะจะพาทุกคนขึ้นไปดูวิวกัน โอ้โห ทุกคน วิวข้างบนนี้สวยมากเลย เห็นภูเขากับทะเลสวยมากเลยทุกคน เอ๊ะ ว่าแต่ตอนนี้มันกี่โมงแล้ว ฮะ นี่หกโมงแล้วเหรอ ปกติหกโมงมิโกะต้องถึงบ้านแล้ว แต่นี่เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย แย่แล้ว ต้องรีบกลับบ้านแล้ว วันนี้กลับเย็นเลยนะเนี่ย โอ้ย แป๊บๆฟ้ามืดแล้ว ต้องรีบกลับบ้านซะแล้ว เดี๋ยวคุณย่าจะเป็นห่วง ในจังหวะที่มิโกะกำลังเดินกลับบ้านนั้น มิโกะก็ได้ผ่านลานวัดของศาลเจ้าแห่งหนึ่ง และเธอก็มองเข้าไป และสิ่งที่เธอได้เห็น นั่นก็คือในลานวัดนั้น มีร่มแปลกๆสองอันคุยกันอยู่ ร่มเก่าๆสองคันนั้นมันไม่ใช่ร่มธรรมดา แต่ทว่าร่มนั้นมีดวงตาดวงเดียว ลิ้นห้อยไปมา และก็มีขาเดียว ร่มสองอันนั้นกระโดดไปกระโดดมา ดึง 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 แล้วมันก็หันไปคุยกันเอง มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก และมิโกะก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน แต่มิโกะไม่กลัวผี มิโกะก็ยืนดูอยู่ห่างๆ ทันใดนั้นร่มก็หันมามองที่มิโกะ แล้วมันก็กระโดดเข้ามาหามิโกะ กระโดดเข้ามาใกล้ขึ้น ร่มคันสีแดงก็เห็นมิโกะเหมือนกัน มันก็เข้ามาใกล้ มิโกะก็ทำตัวไม่ถูก เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย ร่มปีศาจก็กระโดดมาที่ข้างหน้ามิโกะ มันกระโดด ดึง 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 แล้วมันก็หันหลังกลับไป กลับไปคุยกับร่มแดงตามเดิม โดยไม่สนใจมิโกะอีก มิโกะก็งงมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยเดินกลับบ้านต่อ พอมิโกะกลับบ้าน คุณย่าก็รอมิโกะอยู่ อ้าวหลาน ทำไมกลับบ้านดึกอย่างนี้ล่ะ เออ คุณย่าคะ วันนี้หนูเจออะไรแปลกๆมาก็ไม่รู้อะค่ะ อะไรหรือ หนูเห็นร่มค่ะ ร่มอะมีตาอยู่ตาเดียว แลบลิ้น แล้วก็มีเท้าอยู่เท้าเดียว มันกระโดดดึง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 อะค่ะ มันเห็นหนูด้วย มันกระโดดมาหาหนู แล้วมันก็กระโดดกลับไป แล้วมันก็กลับไปคุยกับร่มอีกคันหนึ่งที่กระโดดดึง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 เหมือนกันนะคะ แล้วหนูก็เดินกลับบ้านมาเลย หนูงงมากเลยค่ะคุณย่า ย่าเชื่อในสิ่งที่หลานบอก ย่าก็บอกกับมิโกะว่า มิโกะเอ้ย สิ่งที่หลานเห็นนั้นก็คือ คาซาโอบากิ มันเป็นภูตชนิดหนึ่ง ตามหลักแล้ว มันไม่เคยทำอันตรายให้กับชาวบ้าน มันเป็นเพียงแค่ภูตร่ม มันชอบโผล่ตัวแล้วก็กระโดดเล่นอยู่บริเวณศาลเจ้าร้าง ซึ่งกล่าวกันว่า มันเกิดจากร่มกระดาษที่เก่ามากๆ ผ่านมาหลายร้อยปี ลมพวกเนี้ยบางทีมันก็กางร่มเพื่อกระพือตัวเองให้บินขึ้นฟ้า มันไม่เป็นอันตรายหรอก มันเป็นมิตรด้วย และบางครั้งมันก็จะออกมาเล่นกับเด็กๆ ย่าคิดว่าคาซาโอบากิก็คงอยากจะเล่นกับหนูมั้งจ๊ะ มิโกะซัง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นี่นะหรือคือผีร่มญี่ปุ่น ใช่แล้วทุกคน และเรื่องราวที่พี่ปุ๊กเล่านะคะ ก็คือเรื่องราวของผีร่มญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เป็นผีร่มที่ญี่ปุ่น ถึงหน้าตาจะน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าเป็นผีที่น่ารักมาก นิสัยนะ นิสัยน่ารัก เขาน่ารัก เขาไม่ทำร้ายผู้คนด้วยนะคะ นานๆจะเจอผีแบบนี้ทีนะ ปกตินะคะ พี่ปุ๊กเล่าเรื่องผีทีไรนะคะ ผีฆ่าคนตายตลอดเลย แต่ผีเรื่องนี้น่ารักจุงเบย <laughs> เอาละค่ะ จบแล้วนะคะ กับเรื่องราวของผีร่มญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปจะเป็นผีเรื่องอะไร เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะมาเล่าให้น้องๆฟังค่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ปุ๊กด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย